ได้การแล้วพี่น้องคนนะ โอ้เกิดไม่ตัวนี้ลูก
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เมื่อเราฟักมุนๆมีคือแล้วพี่น้อง นี่ เลยโคกตำลงไปแล้วหอมห้วยห้วยขึ้นมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเพื่อจะได้แล้วได้พี่น้องเอ้ย เอาละละมาซ้ำนี่เสื้อน้ำปลาจังไรก่อน
หิวข้าวบ่ครับพ่อมื้อนี้
พี่น้องผู้เจอเขาปีนขึ้นปีนลงน้ำยังมันนะ
ใส่แห้งหลาย
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
อลังการงานสร้างครับ
ยังจำติดคำเข้าดีเนาะ
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยนี่
ยอมกินได้เถอะโอม
สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับ